ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เรามาขยี้กันเรื่องราวของดารานักแสดงคู่จิ้นซีรีส์วาย10 คู่กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ตอนนี้เนี่ยงานอีเวนต์แน่นมากๆ แล้วก็กระแสแรงมากๆเช่นกัน มาเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยค่ะคุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยโอ้โหมาแรงแซงทุกโค้งจริงๆสำหรับคู่จิ้นซีรีส์วายอย่างน้องซีกับน้องนูนิวนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่งานอีเวนต์แน่นมากๆ หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่น้องมีงานไหนบ้างก็ลองเช็คกันไปนะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานอีเวนต์หลายๆงานเนี่ยนะคะก็ติดต่อจ่อคิวรอให้น้องเนี่ยไปปรากฏตัวเพราะว่าถือว่าเป็นคู่จิ้นห้างแตกนะทุกคน และก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกครั้งที่ไปออกงานอีเวนต์เนี่ยนะคะพี่ๆนักข่าวก็รักสื่อมวลชนก็รักด้วยรวมไปถึงค่ะมีข่าวออกมาทำให้ภาพลักษณ์ของงานนั้นๆเนี่ยดีด้วยเช่นกันนะคะทำให้หลายๆแบรนด์หลายๆผลิตภัณฑ์หรือว่าหลายๆงานอีเวนต์เนี่ยอยากจะเชิญน้องไปออกงานอีเวนต์นั่นเองค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็มาแรงเช่นกันนั่นคือคู่ของน้องไมค์กับน้องอาโปนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆหลังจากซีรีส์ KinnPorsche The Series ออกอากาศ on air ไปเนี่ยนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักน้องทั้งคู่และทุกครั้งที่ออกงานอีเวนต์ห้างแตกเช่นกันค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ทำห้างแตกเช่นกันนั่นคือคู่ของน้องบิวกินกับน้องพีพีนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีงานอีเวนต์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์เดี่ยวไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์คู่นะคะหรือว่ามีงานอีเวนต์กับเพื่อนๆนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงและเป็นขวัญใจของงานอีเวนต์ด้วยคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกสนามบินแตกนะคะมาแล้วเช่นกันนั่นคือคู่ของน้องไบรท์วชิรวิทย์กับน้องวินเมธาวินนั่นเองหรือว่าไบรท์วินเนี่ยแหละค่ะทั้งงานเดี่ยวงานคู่นะคะอีเวนต์เดี่ยวอีเวนต์คู่นี้แน่นเนืองมากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นอีเวนต์เขารักฉันนะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทำห้างแตกแล้วก็มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆนั่นก็คือคู่ของน้องไบเบิลกับน้องบิวนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่บรรดานะในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยหมายปองอยากจะให้น้องเนี่ยไปปรากฏตัวในงานอีเวนต์เพราะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆแฟนคลับเนี่ยไปปูเสือรอแฟนคลับเนี่ยนะฮะก็คือไปเขาเรียกว่าถือป้ายไฟรอไบเบิลบิวกันเลยทีเดียวทำให้งานอีเวนต์คึกคักและสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะมาคู่จิ้นคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือคู่ของน้องหยิ่นกับน้องวอนะฮะก็เป็นคู่จิ้นที่โด่งดังแบบเสมอต้นเสมอปลายค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีฐานแฟนคลับ เยอะมาโดยตลอดนะคะปรากฏตัวอีเวนต์ไหนอีเวนต์นั้นคนแน่นเนืองนะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ดังเช่นกันดังสมชื่อเลยค่ะคู่ของน้องดังกับน้องจุงนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีฐานแฟนคลับเยอะเช่นกันมีงานอีเวนต์เยอะเช่นกันนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กำลังมาแรงด้วยนะคะในตอนนี้มาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องออฟกับน้องกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เรียกว่ามาแรงมาโดยตลอดนะคะและการปรากฏตัวในงานอีเวนต์นะฮะมันช่างสนุกสนานนะเพราะว่าการเล่นมุกของน้องออฟนะฮะกับน้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่ดูเป็นธรรมชาติและสนุกจริงๆไม่แปลกเลยที่งานอีเวนต์เขารักน้องๆนะฮะทำให้น้องๆเนี่ยก็คือปรากฏตัวในงานอีเวนต์และทำให้คนที่อยู่ในงานเนี่ยมีความสุขและสนุกสนานไปด้วยค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องโอมกับน้องณนนท์นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกคึกคักและทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกมีความสุขนะฮะการไปงานอีเวนต์ในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะได้รับกระแสการตอบรับหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบหลายๆคนก็รู้สึกว่าไปแล้วมันฟินไปแล้วมีความสุขจังเลยนะฮะทำให้งานอีเวนต์หลายๆงานก็ติดต่อแล้วก็เชิญน้องโอมกับน้องนนท์ไปร่วมงานเนื้อหอมจริงๆเลยค่ะมาคู่สุดท้ายปิดท้ายของเราค่ะคุณผู้ชมนั่นคือคู่จิ้นน้องใหม่แต่มาแรงจริงๆนั่นคือคู่ของน้องฟิล์มนะฮะกับน้องแจมนั่นเองค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่โด่งดังมาจากละครเรื่องคุณชายของทางช่องวัน 31 นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆไม่ใช่แค่ในประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านเขารักฉันจริงๆนะฮะฟิล์มกับน้องแจมนะฮะตอนนี้งานอีเวนต์แน่นเนืองมากๆก็รอเลยค่ะว่าน้องจะไปปรากฏตัวในงานอีเวนต์ไหนบ้างก็ลองเช็คตารางงานกันดูนะคะรวบรวมมา10คู่จิ้น10คู่วายค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ เล็กซี่กล่าวมาเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่างานอีเวนต์แน่นจริงๆงานอีเวนต์เขารักน้องๆจริงๆนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายค่ะดารานักแสดงซีรีส์วายที่มีงานอีเวนต์และโด่งดังไปทั่วโลกแล้วค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ MAYA HOTNEWS ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาคู่จิ้นบ้างแล้วค่ะอยากออกงานอีเวนต์